สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กันอีกแล้วกับ Coolmax Solar Cell เหมือนเคย ส่วนผมนะครับมอส Coolmax ก็วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งเป็นการ combine solution ของเรา ก็คือจะเป็นการ combine ระบบ On Grid Hybrid และก็ Off Grid เข้าด้วยกัน ระบบเนี้ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไง ไปดูด้วยกันเลยครับ เริ่มที่ระบบแรกนะครับ ระบบ On Grid ระบบนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดี ว่าระบบนี้มันคือการนำแผงโซลาร์เซลล์มาต่อกับไฟบ้าน ซึ่งระบบนี้มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสมมติไฟดับเราจะไม่มีไฟฟ้าใช้ นี่คือข้อเสียของระบบ On Grid ครับ ต่อไปนะครับ ระบบไฮบริดระบบไฮบริดข้อดีของข้อนี้คือ มันสามารถที่จะกักเก็บพลังงานไว้ที่แบตเตอรี่ได้ และเมื่อเวลาที่คุณไฟดับก็จะมีพลังงานใช้จากแบตเตอรี่นั่นเองครับ แล้วก็ระบบสุดท้ายนะครับ ระบบ Off Grid ที่จะมี generator ตัวนี้มาช่วยด้วย ก็คือเมื่อแบตเตอรี่หมด หรือว่าไฟจากการสำรองไฟเนี่ยหมด เราก็สามารถ start gen เป็น automatic ทำงานร่วมกับอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านใช้ได้ครับ จากการ Combine Solution ที่ผมได้แสดงให้ทุกคนได้ดูกันแล้วเนี่ย ทุกท่านก็คงได้เห็นกันแล้วว่า แต่ละระบบมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน แต่ concept design ของเราเนี่ยก็คือจะนำข้อดีทุกข้อเนี่ยมารวมกัน จะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าได้อย่างยั่งยืน จะไม่มีข้อกังวลกวนใจเลย โดยระบบเนี่ยครับก็จะเหมาะกับผู้ประกอบการที่ไฟดับไม่ได้เลย เช่น เกษตรกรหรือว่าฟาร์มที่สัตว์เนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ได้โดยไม่มีไฟฟ้า ระบบนี้ก็จะเหมาะกับธุรกิจประเภทนี้โดยเฉพาะ ซึ่งระบบนี้เนี่ยจะเป็นการ combine solution เนาะ ก็จะมีแสงแดดแบตเตอรี่ generator ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ และก็ยั่งยืนยาวนานนั่นเองครับ ต่อไปจะเป็นการทำงานของระบบเมื่อนำมา combine ด้วยกันแล้วจะทำงานยังไงไปดูกันเลยครับหลักการทำงานของมันนะครับ ก็คือตอนแรกเลยตัวอินเวอร์เตอร์หัวเว่ยเนี่ยจะรับไฟจากแสงอาทิตย์มาผลิตเข้าเป็นกระแสสลับครับเข้ากับชุดไฟบ้านของเรา จากนั้นชุดไฟบ้านของเราก็รับไฟจาก grid เช่นกัน เพื่อส่งจ่ายตัวนี้จะเป็น EV Charge ที่จะมาใช้แทน load ครับก็สามารถชาร์จไฟได้ปกติเลย หลังจากที่เราจ่ายไฟเข้าบ้านแล้วเนี่ยพลังงานส่วนที่เหลือครับก็จะสามารถไปแปลงเป็นอย่างอื่นได้อีก พลังงานส่วนที่เหลือจากการใช้ไฟบ้าน แล้วก็การชาร์จแบตรถยนต์แล้วเนี่ยมันก็จะสามารถแปลงไปเป็นพลังงานไปยังอินเวอร์เตอร์เต๋อเย่ครับแล้วก็สุดท้ายมันจะมานำมาชาร์จในแบตเตอรี่ตัวนี้แบตเตอรี่เฮลิตของเราพอชาร์จเสร็จแล้วนะครับถ้าแบตเตอรี่หมดเราก็สามารถใช้ generator ของเราตัวนี้ได้เลย คอยปั่นไฟให้เราใช้เวลาที่ไม่มีไฟจากแบตเตอรี่ครับ ส่วนปัญหาที่เราเจอครับ ปัญหาที่เราเจอทุกวันนี้จากระบบนี้นะครับก็คือการใช้อุปกรณ์ที่ค่อนข้างเยอะครับ ระบบนี้นะครับสามารถแก้ปัญหาได้กับภาคครัวเรือน ภาคเอกชน หรือว่าภาคธุรกิจต่างๆ ได้สำหรับธุรกิจที่จำเป็นต้องใช้ไฟตลอดเวลา ระบบนี้จัดการให้คุณได้แน่นอนครับ